นวัตกรรมแห่งการเปิดผิวใส ผลัดเซลล์ผิวเสีย Face Perfect Peeling Gel Scrub โฟร์ ดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ มะนาวคาเวียร์มี เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพ พร้อมกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ สาหร่ายสีรุ้ง ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ให้ผิวเรียบเนียนและสว่างกระจ่างใส Organic Calendula ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ลดการอักเสบจากสิว คอลลาเจน amino acid peptide ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์รูขุมขนกระชับ และวิตามิน บี สาม ช่วยให้เผยผิวขาวเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ จัดการกับเซลล์ผิวเสียให้เห็นด้วยตาเปล่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Face Perfect Peeling Gel Scrub โฟร์ ดี ผลัดผิวเสีย เผยผิวใส ให้คุณโดดเด่นจนใครๆต้องมอง